แจ็คตรงใต้ปีกนกเลยนะครับ เพราะแจ็คตัวนี้มันจะสั้นหน่อย โอเค โอเค อันนี้คือล้อเดิมของเขานะครับ มันเขียนอะไรบ้างนี่ Toyota สามสิบ เอ ยู เจ นี่น่าจะหมายความว่ามัน offset เป็นบวกนะครับ อี ที เป็นบวกนะ บวก สามสิบ เท่าที่ผมทราบนะ ข้อมูลผิดพลาดประการใดผมไม่แน่ใจ นี่น่าจะเป็นยี่ห้อเขา ของเดิมเนี่ยทน ถึกมากนะครับ มัน offset เข้ามาค่อนข้างลึก หมายถึงมันมันหุบเข้ามาข้างในนะครับ นี่เป็นรหัสประมาณนี้แหละ ผมก็ไม่ทราบหรอก เพราะมันใส่จริงๆแล้วมันจะ มันมากับ สองหกห้าเจ็ดสิบ เนาะ เนี่ย สองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ในในรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ แล้วผมจะเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับ รถใช้มา เจ็ดหมื่น กลางๆ ก็ยังโอเคอยู่ ไม่มีอะไรหรอก ประมาณนั้น เดี๋ยวตัวนี้ ผมจะเอารองใต้ท้องนะครับ เพราะว่ารถผมมันค่อนข้างสูง ผมจะรองเป็นสองตัวแล้วกัน ผมเอายางเก่ารองด้วย เพื่อความปลอดภัยครับ ถ้าไม่งั้น safety เราจะไม่เอาตัวเราไปอยู่ข้างใต้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ประมาณนี้แล้วค่อยเอาแจ็คลงให้สัมผัสมันโดนกับล้อเลยนะครับ เพื่อช่วยประคอง jack stand ไปด้วยนะครับ ว่าผมจะไม่ให้ตัวนี้ stand alone เดี๋ยวมันลั่นโอเค มัดมัดแฟลปตัวเนี้ยไม่ได้ไม่ได้มาจากโรงงานนะครับ เราซื้อมาติดตั้งเอง หลบโรงงานไม่ให้เว้ยตัวนี้ ตั้งแต่ติดรถมาก็น็อตมันก็จริงแหละมันไม่ใช่น็อตของแท้ อีกอย่างก็คือ ที่เราทำให้ stand สูงเราจะได้ทำงานมี working space ตรงนี้เยอะขึ้นนะครับ เพราะเราจะทำงานข้างใต้นี้ ถ้ามันต่ำเกินทำงานยากนะครับ โอ้โหโคตรดิน ตรงนี้คือส่วนที่มันติดนะครับ ตัว body mount เราจะ chop ออก ถ้าเป็นกระบะยี่ห้ออื่นปิกอัพตัวอื่นเนี่ย อย่างพวกอีซูหรือ อ่าในตระกูล Ford เนี่ย ตรงนี้มันจะขยายใหญ่มาก ใส่ สองแปดห้า เจ็ดสิบห้า อาร์ สิบหก เนี่ย โดยที่ไม่ต้องอะไรเลย นี่เราต้องปาดตรงนี้นะครับ ปาดนี้ออกเพื่อหลบ เพราะว่าองศาในการ เลี้ยวของล้อมันจะไปเบียด ถ้าไม่ oversize หมายความว่า สองหกห้า เจ็ดสิบห้า อาร์ สิบหก เนี่ยใส่ได้ สุดแค่นั้นอาจจะต้อง ขยับตั้งศูนย์เพื่อตรงนี้ช่วยนะครับ อันนี้ความรู้พื้นฐานผมก็ไม่ใช่ช่างนะ อันนี้เราก็จะปาดตรงนี้ออก อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไง อาจจะต้องถอด bushing ตรงนี้ออกไหม ผมไม่แน่ใจนะ เพื่อ space ในการผ่าประมาณนี้เลยครับ ผ่าแล้วเราก็จะทุบเข้า บางท่านเขาก็จะผ่าทิ้งเลย แล้วก็เป็น plate เดี๋ยวดูดูดูก่อนว่ายังไง อันนี้นะครับของผมจะประมาณนี้ ส่วนที่ระบายไว้นี่คือเราจะเอาออกนะครับ ดูว่าผมจะไปถึงนี่ไหมนะครับ เพราะว่า ผมอยากหลบ แต่ก็ที่จริงแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วแหละ ผมวัดจากตรงนี้นะ ผมเอาไอ้ตัวนี้ชนให้ดูประมาณนี้ จริงๆแล้วอาจจะสามนิ้วครึ่งก็ได้นะครับ หรือไม่มันก็จะมา ประมาณสี่นิ้วครึ่งนะครับ หมายถึงวัดจากข้างในออกมาเห็นไหมเห็นเห็นเห็น mark ผมเนาะ ประมาณนั้น เดี๋ยวดูก่อนว่ามันตัดแล้วมันจะ อันนี้คือสามนิ้วครึ่ง จากนี้นะครับ เอาแค่ชนคร่าวๆนะครับ นี่คือสี่นิ้วครึ่ง ปาดเพื่อหลบองศาตัวนี้ออก แล้วก็ เราก็จะ ดัดตัวนี้เข้าไป พอเอาเอาสีขาวนี้ออก ดัดเข้าไปตัดข้างล่างด้วยนะ ตัดเข้าไปแล้วก็ทำการเชื่อมครับ แต่บางท่านคือเขาเขาปาดตรงนี้ออกเลย มันจะง่ายกว่าหน่อย แต่เราทำให้ดูเหมือน Factory โอ อี เอ็ม น็อตขาด น็อตปลาย งานมันก็มีปัญหาอยู่บ้างนะฮะ เดี๋ยวต้องไปหาดูแกนพวกนี้ ว่ายังไงมีบ้างอ่ะ นี่ขาดติด อย่าเพิ่งไปจับมันมันร้อนนะ ขาดอยู่ในนี้เลยอาโท อ่ารูปทรงเขาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราต้องอืม เอาดอกสว่านเจาะไว้ด้วยเพื่อให้เหล็กมันพับได้ แต่ผมไม่ได้เรียนนะ ไม่รู้ว่ามัน <laughs> ใช่หรือเปล่า นี่ครับทรงก็จะประมาณนี้ที่จริงเราเว้าเว้า ตรงนี้เพิ่มอีกก็ได้นะครับ แต่พอดีเราค่อยๆทริมเอาฮะ บางท่านนะก็แค่ปาด ปาดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จบ แต่พอดีเราเอาเป็น แผ่นเดิมไว้ ที่จริงปาดออกแล้วก็หาแผ่นมาปิดมันก็จะเต็ม แต่นี้มันจะมีช่องว่างแกประหว่าง ตัวนี้นะครับ เป็นปกติของมัน เพราะว่าเนื้อส่วนนี้มันหายไป take your time นะครับ แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เชื่อม ยังไม่เชื่อม คิดว่ายังไม่เชื่อม เดี๋ยวจะลองใส่ล้อก่อน หรือว่าจะเชื่อมก่อน เพราะว่านี้มันสุดแล้ว อันนี้ก็ข้างในคือเบียดเต้าแล้วนะ เบียดลูกยางอะถ้าไม่งั้นเราก็เปลี่ยนบูทลูกยางให้มันเล็กกว่านี้ได้หรือเปล่า ผมไม่รู้นะอันไหน อืม ถือว่าโอเคครับ แต่ว่ารอยเชื่อมเนี่ยอาจจะเชื่อมได้แค่นี้ ถึงถึงแค่นี้ จากนี้ถึงแค่นี้ก็เหลือ เหลือเฟือครับ ความแข็งแรงก็ยังมีอยู่นะฮะ อันนี้คือชิ้นที่เราตัดนะครับ วางบนบาดมือ ค่อยๆทำ ค่อยๆกรายออกทีละชิ้น มันไม่ใช่ว่าปาดทีเดียวมันจะออกหมดเลยนะครับ ที่จริงตรงนี้ปาดออกเลยก็ได้ ให้มันเสมอ เดี๋ยวผมดูก่อนเวลาผมเก็บงานยังไง ให้มันสวยนะครับ ในส่วนของเศษตัวนี้ผมตัดออกแล้วนะ แล้วก็ผมจะเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับ แปะตรงนี้ น่าจะ look good ผมจะตีให้มันงอหน่อยนะครับ เพื่อให้มันเข้าทรงกับตัวนี้เนาะ นึกออกไหม ก็เป็นเหล็กทั่วไปครับ เตรียมงานดีๆ ขึ้นเชื่อมละ เรียบร้อยในส่วนของการเชื่อมนะครับ พอดีผม ไม่ได้เอาให้ดูหรอกเวลาเชื่อมมันโอ้ใช้สมาธิเยอะ ผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับ นี่ครับที่เชื่อมไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าจะเก็บงานให้สวยก็ตัดตรงนี้ให้มันเป็น slope เข้าให้มันเหมือนทรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรา ใช้ตัวสีสเปรย์ตัวนี้แหละพ่น undercoat ไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ใช่มืออาชีพเนาะ <laughs> แต่ว่าเรา take time กับอืม อันอันเนี้ยเมื่อก่อนมันจะอยู่ประมาณนี้เห็นไหม นี่มันเข้าไปเยอะเลยนะ ก็ที่ถ้ามันติดอีก ยกตัวนี้ออกก็เดี๋ยวปาดข้างใน แล้วก็ทุบๆ firewall ดูนะครับ Rubberize นะครับ มันจะเขียนว่า นอ rubberize ก็จะลักษณะก็จะเป็นยาง นะครับ พ่นแล้วสีมันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่า อันนี้คือพ่นเหมือนกับกันสนิมไปก่อนนะครับ ตามขอบอะไรต่างๆนานาเดี๋ยว ถ้าเกิดมันจะต้องแก้หรือว่าลักษณะเวลาใส่ยางมาแล้วมีปัญหาหรือเปล่า มันก็จะได้เข้ามารื้อได้นะครับ ประมาณนั้นเอาอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวประกอบล้อขึ้นแล้วก็ย้ายฝั่งทางนู้นนะครับ เออตอน เชื่อม เราถอดแบตเตอรี่ขั้วลบออกด้วยนะครับ มันจะตัด ระบบไฟฟ้าทุกอย่างของของของรถไว้เลยนะครับ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ spark เข้าไปกล่อง อี ซี ยู สวิตช์กุญแจก็ต้องปิดด้วยนะ สวิตช์กุญแจปิดกับถอดขั้วนี่ออกนะครับ เดี๋ยวมันไปเข้ากล่อง อี ซี ยู ยิ่งรถรุ่นใหม่ๆ มันจะมีปัญหาด้วยนะครับ นี่ครับ ทำ on อุปกรณ์ต่างๆก็ประมาณนี้ <laughs> on my shade นะครับทำในโรงรถของเราด้วยเปลือยอ่ะประกอบล้อเคลียร์ของก่อนเดี๋ยวย้ายฝั่ง อันนี้ช่วยได้เยอะครับ ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะ ถ้างานประเภทเหมือนของผมเนี่ย ปกติ มันจะต้องทริมออกข้าง คือมันจะต้องไปปาด พวก เอ่อ ชิ้นพลาสติกตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อว่าไรเดอร์เราจะได้เข้าไปได้นะครับ นั่นแหละ อัพก่อนนะครับ ตัวอัพ เซฟสองชั้นครับ อู้หนักเหมือนกัน เอา jack stand ลงแล้วก็เดี๋ยว เราจะไปขัน ล้อให้แน่นอีกที่หนึ่งนะครับ ขัน cross นะ ขันไขว้ cross ไป พอประมาณครับมันไม่หลุดหรอก แต่ระวังน็อตขาดน็อตยืด มาขึ้นงานฝั่งขวา อันนี้ก็ lift jack เรียบร้อยเพราะว่า เวลาเราทำฝั่งนู้นแล้วเพื่อเรียนรู้นะครับอันนี้คือ พอมาครั้งที่สองก็จะอาจจะเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับนี่คือ mark ที่ผม จะเอาออกนะครับสีขาวๆนี่คือที่เรา mark ไว้ก็ประมาณนี้ที่จริงอ่ะเรากรายตรงนี้ออกก็ได้นะครับ ของ อย่างของเมืองนอกเขาตัดเนี่ยเขาไม่ได้สนเลยนะมันเป็นแค่ชิ้นพลาสติกเพราะว่าที่จริงมันจะเป็นกลีบ พับจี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 บตรงนี้ถ้าเกิดเราจะใส่ oversize มันจะต้องพับแล้วก็ ของส่วนของหัวเก๋งต่างหากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เริ่มลงมือกันเลยอันนี้เราเอาออกเลยนะตอนแรกเราเหลือตรงนี้ไว้ใช่ไหม ฝั่งทางนู้น ปึ๊บ พับ พูดมันง่ายครับ <laughs> ค่อยๆทำ ค่อยๆทำนะครับ มันต้องคุ้นอุปกรณ์ด้วยนะ ค่อยๆทำครับ มันต้องคุ้นอุปกรณ์ด้วย ถ้าไม่งั้น <laughs> อันตรายครับ ค่อนข้างอันตราย เพราะบางทีตัวลูกหมูมันสะบัดมาก บาดคอตัวเองนะครับ เราก็ แต่งด้วยเครื่องมือ จนพวกตะบงตะไบอะไรก็ นิดหน่อยนะครับ มันก็จะเป็นรูปลักษณ์ลักษณะประมาณนี้ นะฮะ นี่ผมให้ดูจากด้านล่าง แม้แต่ จากโรงงานเองตรงนี้ก็ยังขึ้นสนิมนะครับ มันโฟกัสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเค อ่ะโฟกัสละ ตรงนี้ก็ยังขึ้นสนิมนะครับ แม้แต่ของโรงงานนะครับ ดูดีๆนะครับ อันนี้ขนาดว่าผมไม่ได้ใช้ริมทะเลนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็กระเทาะตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วค่อยแต่งหาอีกทีหนึ่ง เอ่อ ทำ ครั้งต่อมาก็จะ เร็วขึ้นมากเลยนะครับ เพราะเราไม่ต้องเสียดายแล้วว่ามันจะไป ตัดตรงไหนหรือรอตรงไหน เรารู้จุดแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเคาะเข้าเลยครับ เป็นตัว วี แล้วนะ สวยงามครับ มาถึงขั้นตอนการเชื่อมนะครับ ฝั่งนู้นผมไม่ได้ทำให้ดูเนาะมันยากจริงๆนะฮะผมไม่ใช่มืออาชีพนะผมบอกก่อน ผมก็เชื่อมสุดๆของผมไป อืม ในส่วนนี้ ผมเอาผ้ารองไว้ข้างหลังนะครับมันมันมันจะเป็นลูกยางเนาะกับข้างล่างเราพยายามให้มันมี มีน้ำไว้นะครับเนี่ย มีเหล็กโค้งๆอันหนึ่งแล้วก็ มีผ้าชุบน้ำนะครับเพราะข้างหลังมันเป็นลูกยางเนอะ เวลามันอาร์ค ความร้อนมันสูงมากเลยนะครับ ลูกยางเราจะ ติดไฟได้ และมันก็เสื่อมเร็วกว่าปกติด้วย เวลามันโดนความร้อนนะครับ เอาลองมั่วดูที่ ซูซ่าซูซ่านะฮะ เหลือตรงนี้นิดหน่อย นี่เรา ระวังแก๊สในการเผาไหม้นะครับ เวลาหายใจเข้าไป แสบจมูกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แนวเชื่อม ก็สแลกดูดิ อ๋อใช้ได้ครับ ฝีมือก็ดีว่ะเฮ้ย เนี่ยครับ อุ่นเลยนะเนี่ย ช่วยได้เยอะครับ เห็นไหมแม้แต่ตัวมันเองเกือบไหม้เนี่ย เรียบร้อยนะครับ เมื่อวานแสงมันหมดแล้ว ผมเลยไม่ได้อันนี้ให้ดู อ่าพ่นสีเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมจะ ปาดแบบแนวฝั่งฝั่งทางนี้จะเป็น aggressive นิดหนึ่งนะครับ พับมานี่ปุ๊บแล้วก็หักฟึบมานี่นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ นี่ช่องว่างจะเหลือขึ้นมาเยอะเลยนะ หมายความว่าต่อไปถ้าเกิดจะอัดสามห้าโดยที่ไม่ยกแบบสุดของที่ผมใช้นะ ปาดตรงนี้จบ ปาดตรงนี้จบ ใจใจนะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมัน มันเป็นกันชนตัวนี้มันเปิดกว้างอยู่แล้วนะฮะ เอ่อ อันนี้อีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูฝั่ง อันนี้อีกแบบหนึ่งจะเป็น เนียบๆครับ อันนี้จะเป็นเนียบๆนะฮะ นี่ครับ เล็กๆดูไม่ค่อยรู้นะครับ ว่าป่านมานะครับฝีมือนะครับวันนี้ทำเอง อันนี้ที่มันเยิ้มๆนี่คือสี สีอ่า under under undercoat ใช่ไหมมันจะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะเป็นยางๆหน่อยนะครับอันนี้ผมพ่นสีดำธรรมดาเงาอันนี้มันจะ เอียง มานี้ฟึบแล้วก็หักเข้านี้นะครับแต่ว่าตัวนี้จะทำยากหน่อยมันจะโค้งๆเหมือนที่ผม ให้ดูไปตอนแรกนะครับตัวนี้จะทำยากนิดหนึ่ง ก็รอยเชื่อมรอยอะไรก็ ไม่ใช่มืออาชีพมันก็จะเป็น หลุมเป็นบ่อบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับก็ ผมว่าโอเค เพราะว่า นะครับมิติโดยรวมของรถก็ประมาณนี้นะครับ อัดได้สามสามผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะดู Catch Can ด้วยนะครับดู Catch Can ก่อน เอาน้ำมัน ที่ อันนี้ออกน่าจะเต็มสายแล้วอ่ะเดี๋ยวแกะดู